หมอยุคใหม่ที่จบเนี่ยจะเป็น solo dentist แบบที่คุณหมอเล่าว่าเมื่อ 30 กว่าปีก่อนตอนคุณหมอจบแล้วเป็น solo dentist ได้ไหม หรือควรจะเป็น team dentist มันมีมุมมอง 2 มุมมองที่อยากแชร์ครับ วันนี้ต้องยอมรับอยู่อย่างหนึ่งครับว่าระบบการศึกษาในเชิงที่จะเป็นหลังปริญญาเนี่ยมันมีหลากหลายมากมาย ทั้งยอมรับตรงๆว่าไม่ว่าจะระบบออนไลน์ onsite ในประเทศต่างประเทศ เพราะฉะนั้นคุณหมอที่จบมาหนึ่งท่านเนี่ย ในระดับปริญญาตรีเนี่ยเขาเรียนมาทุกสาขาอยู่แล้ว แต่จะดิ่งลึกหรือดิ่งในงานที่มันยากขึ้น หรือเรียนรู้เทคโนโลยีใหม่ๆ ต้องมาทำหลังจบอยู่แล้วครับ เพียงแต่ว่าถ้าถามว่าคำว่า solo dentist ปัจจุบันน่าจะลำบากขึ้น ด้วยเหตุผลว่าถ้า solo dentist ในเชิงที่จะทำงานหัตถการคือรักษาคนไข้ ให้มีประสิทธิภาพสูงมากที่สุดตามความรู้กับสมัยใหม่เนี่ยวันนี้มันยากขึ้นเนื่องจากว่าแต่ละสาขาเนี่ยมันลงลึก แล้วก็มีนวัตกรรมของแต่ละสาขามากยิ่งขึ้น เพราะฉะนั้นการเรียนลึกในระดับสาขาลงไปเนี่ยเป็นความจำเป็นครับ เพียงแต่ว่าคำว่า solo dentist ถ้ามองในภาพเปิดคลินิกสเกลไม่ใหญ่นัก แล้วตัวเองอ่ะเป็นลักษณะของการที่เอาเป็นว่าจะเป็นเจ้าของเดี่ยวหรือหุ้นกับเพื่อนนิดหน่อย แล้วในขณะเดียวกันมีคุณหมอบางสาขาแวะเวียนมาช่วยบ้างในงานบางสาขาที่เจ้าของร้านคนนั้น หรือคุณหมอที่ตั้งใจจะเป็น solo dentist แล้วเรียนรู้ทำสาขาได้ดีเนี่ย แล้วมีคนมาช่วยเติมแบบนี้ก็ work ครับ แบบนี้ที่ work ก็คือในแง่ของการบริหารจัดการ ถ้ามีความเป็นศิลปินเดี่ยวนิด ๆ ที่ชอบรู้สึกอยากตัดสินใจเร็วทำอะไรได้ตามความหวังหรือความฝันที่จะเป็นรูปแบบนี้ก็เหมาะสมครับ แต่ถ้าเป็นคนขี้เหงาหรือต้องการคนช่วยมากหน่อย แล้วตัวเองก็อาจจะไม่ได้ขยันมากพอที่จะตามเทคโนโลยีมากมายหลายอย่าง การที่จะเรียนรู้เฉพาะสาขา แล้วอาจจะทำเฉพาะร้านของตัวเอง หรือไปเป็นมือปืนตามที่ต่างๆ แล้วก็เก็บงานในสิ่งที่ตัวเองชอบให้ดีที่สุด อันนี้ก็เหมาะสมครับ เพราะฉะนั้นรูปแบบหลังทีม dentist น่าจะเหมาะกับคนคนนั้น มีคำถามอะไรที่อยากให้อาเมนหรือลุงเม่นได้มีโอกาสมาเล่าแชร์ประสบการณ์ของความเป็นทันตแพทย์เกือบ 40 ปีให้ฟัง นะครับ ส่งข้อความมาแชร์ความคิดเห็นกัน แล้วเราจะมาคุยกันใหม่ครับ แล้วพบกันคลิปหน้าครับ